วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันผ่านทุกเรื่องราวได้แบบง่ายๆ สบายๆ ทุกเหตุการณ์ ทุกสถานการณ์ ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด ฉันเป็นที่รักของจักรวาล จักรวาลรักฉัน จักรวาลเข้าข้างฉัน จักรวาลส่งเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนทำให้ฉันได้รับเงินแบบง่ายๆ สบายๆ เงินเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง เงินเข้ามาหาฉันมากมายมหาศาล ฉันมีเงินมากพอที่ฉันจะทำอะไรก็ได้ จะจ่ายอะไรก็ได้ จะซื้ออะไรก็ได้ จะไปเที่ยวไหนก็ได้ จะกินอะไรก็ได้ จะอยู่ที่ไหนก็ได้ในเวลานี้ ฉันมีความสุขที่สุดเลย ฉันได้เป็นคนที่โชคดีที่สุด ขอบคุณพลังงานด้านดีที่ทำให้ฉันได้มีความสุขที่สุด เงินหาง่ายมาก ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆสบายๆ ฉันคือผู้ควบคุมเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ฉันทำอะไรก็โชคดี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณผู้คนมากมายที่เข้ามาสนับสนุนฉัน ฉันโชคดีที่สุด ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆสบายๆ เงินในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เข้ามาหาฉันทุกวันตลอดเวลา วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ขอบคุณ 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 วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันผ่านทุกเรื่องราวได้แบบง่ายๆ สบายๆ ทุกเหตุการณ์ ทุกสถานการณ์ ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด ฉันเป็นที่รักของจักรวาล จักรวาลรักฉัน จักรวาลเข้าข้างฉัน จักรวาลส่งเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนทำให้ฉันได้รับเงินแบบง่ายๆ สบายๆ เงินเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง เงินเข้ามาหาฉันมากมายมหาศาล ฉันมีเงินมากพอที่ฉันจะทำอะไรก็ได้ จะจ่ายอะไรก็ได้ จะซื้ออะไรก็ได้ จะไปเที่ยวไหนก็ได้ จะกินอะไรก็ได้ จะอยู่ที่ไหนก็ได้ในเวลานี้ ฉันมีความสุขที่สุดเลย ฉันได้เป็นคนที่โชคดีที่สุด ขอบคุณพลังงานด้านดีที่ทำให้ฉันได้มีความสุขที่สุด เงินหาง่ายมาก ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆสบายๆ ฉันคือผู้ควบคุมเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ฉันทำอะไรก็โชคดี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณผู้คนมากมายที่เข้ามาสนับสนุนฉัน ฉันโชคดีที่สุด ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆสบายๆ เงินในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เข้ามาหาฉันทุกวันตลอดเวลา วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ขอบคุณ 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 วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันผ่านทุกเรื่องราวได้แบบง่ายๆ สบายๆ ทุกเหตุการณ์ ทุกสถานการณ์ ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด ฉันเป็นที่รักของจักรวาล จักรวาลรักฉัน จักรวาลเข้าข้างฉัน จักรวาลส่งเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนทำให้ฉันได้รับเงินแบบง่ายๆ สบายๆ เงินเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง เงินเข้ามาหาฉันมากมายมหาศาล ฉันมีเงินมากพอที่ฉันจะทำอะไรก็ได้ จะจ่ายอะไรก็ได้ จะซื้ออะไรก็ได้ จะไปเที่ยวไหนก็ได้ จะกินอะไรก็ได้ จะอยู่ที่ไหนก็ได้ในเวลานี้ ฉันมีความสุขที่สุดเลย ฉันได้เป็นคนที่โชคดีที่สุด ขอบคุณพลังงานด้านดีที่ทำให้ฉันได้มีความสุขที่สุด เงินหาง่ายมาก ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันคือผู้ควบคุมเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ฉันทำอะไรก็โชคดี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณผู้คนมากมายที่เข้ามาสนับสนุนฉัน ฉันโชคดีที่สุด ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆ สบายๆ เงินในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เข้ามาหาฉันทุกวันตลอดเวลา วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ขอบคุณ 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 วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันผ่านทุกเรื่องราวได้แบบง่ายๆ สบายๆ ทุกเหตุการณ์ ทุกสถานการณ์ ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด ฉันเป็นที่รักของจักรวาล จักรวาลรักฉัน จักรวาลเข้าข้างฉัน จักรวาลส่งเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนทำให้ฉันได้รับเงินแบบง่ายๆ สบายๆ เงินเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง เงินเข้ามาหาฉันมากมายมหาศาล ฉันมีเงินมากพอที่ฉันจะทำอะไรก็ได้ จะจ่ายอะไรก็ได้ จะซื้ออะไรก็ได้ จะไปเที่ยวไหนก็ได้ จะกินอะไรก็ได้ จะอยู่ที่ไหนก็ได้ในเวลานี้ ฉันมีความสุขที่สุดเลย ฉันได้เป็นคนที่โชคดีที่สุด ขอบคุณพลังงานด้านดีที่ทำให้ฉันได้มีความสุขที่สุด เงินหาง่ายมาก ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆสบายๆ ฉันคือผู้ควบคุมเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ฉันทำอะไรก็โชคดี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณผู้คนมากมายที่เข้ามาสนับสนุนฉัน ฉันโชคดีที่สุด ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆสบายๆ เงินในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เข้ามาหาฉันทุกวันตลอดเวลา วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ขอบคุณ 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 วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันผ่านทุกเรื่องราวได้แบบง่ายๆ สบายๆ ทุกเหตุการณ์ ทุกสถานการณ์ ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด ฉันเป็นที่รักของจักรวาล จักรวาลรักฉัน จักรวาลเข้าข้างฉัน จักรวาลส่งเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนทำให้ฉันได้รับเงินแบบง่ายๆ สบายๆ เงินเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง เงินเข้ามาหาฉันมากมายมหาศาล ฉันมีเงินมากพอที่ฉันจะทำอะไรก็ได้ จะจ่ายอะไรก็ได้ จะซื้ออะไรก็ได้ จะไปเที่ยวไหนก็ได้ จะกินอะไรก็ได้ จะอยู่ที่ไหนก็ได้ในเวลานี้ ฉันมีความสุขที่สุดเลย ฉันได้เป็นคนที่โชคดีที่สุด ขอบคุณพลังงานด้านดีที่ทำให้ฉันได้มีความสุขที่สุด เงินหาง่ายมาก ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆสบายๆ ฉันคือผู้ควบคุมเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ฉันทำอะไรก็โชคดี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณผู้คนมากมายที่เข้ามาสนับสนุนฉัน ฉันโชคดีที่สุด ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆสบายๆ เงินในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เข้ามาหาฉันทุกวันตลอดเวลา วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ขอบคุณ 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 วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันผ่านทุกเรื่องราวได้แบบง่ายๆ สบายๆ ทุกเหตุการณ์ ทุกสถานการณ์ ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด ฉันเป็นที่รักของจักรวาล จักรวาลรักฉัน จักรวาลเข้าข้างฉัน จักรวาลส่งเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนทำให้ฉันได้รับเงินแบบง่ายๆ สบายๆ เงินเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง เงินเข้ามาหาฉันมากมายมหาศาล ฉันมีเงินมากพอที่ฉันจะทำอะไรก็ได้ จะจ่ายอะไรก็ได้ จะซื้ออะไรก็ได้ จะไปเที่ยวไหนก็ได้ จะกินอะไรก็ได้ จะอยู่ที่ไหนก็ได้ในเวลานี้ ฉันมีความสุขที่สุดเลย ฉันได้เป็นคนที่โชคดีที่สุด ขอบคุณพลังงานด้านดีที่ทำให้ฉันได้มีความสุขที่สุด เงินหาง่ายมาก ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆสบายๆ ฉันคือผู้ควบคุมเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ฉันทำอะไรก็โชคดี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณผู้คนมากมายที่เข้ามาสนับสนุนฉัน ฉันโชคดีที่สุด ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆสบายๆ เงินในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เข้ามาหาฉันทุกวันตลอดเวลา วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ขอบคุณ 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 วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันผ่านทุกเรื่องราวได้แบบง่ายๆ สบายๆ ทุกเหตุการณ์ ทุกสถานการณ์ ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด ฉันเป็นที่รักของจักรวาล จักรวาลรักฉัน จักรวาลเข้าข้างฉัน จักรวาลส่งเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนทำให้ฉันได้รับเงินแบบง่ายๆ สบายๆ เงินเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง เงินเข้ามาหาฉันมากมายมหาศาล ฉันมีเงินมากพอที่ฉันจะทำอะไรก็ได้ จะจ่ายอะไรก็ได้ จะซื้ออะไรก็ได้ จะไปเที่ยวไหนก็ได้ จะกินอะไรก็ได้ จะอยู่ที่ไหนก็ได้ในเวลานี้ ฉันมีความสุขที่สุดเลย ฉันได้เป็นคนที่โชคดีที่สุด ขอบคุณพลังงานด้านดีที่ทำให้ฉันได้มีความสุขที่สุด เงินหาง่ายมาก ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆสบายๆ ฉันคือผู้ควบคุมเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ฉันทำอะไรก็โชคดี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณผู้คนมากมายที่เข้ามาสนับสนุนฉัน ฉันโชคดีที่สุด ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆสบายๆ เงินในบัญชีของฉันเพิ่มขึ้นทุกวันตลอดเวลา ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เข้ามาหาฉันทุกวันตลอดเวลา วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ